สบายดีเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน มามามากินต้มปลานำกันพ่อแม่พี่น้อง ต้มปลาค่อเด้อ ต้มปลาค่อใหญ่นะ ปลาสะโดพ่อแม่พี่น้อง นะ จวดๆ นำกันพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ต้มปลา ต้มปลา เปื่อยนะ นี่หัวมันเนี่ยแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
เปื่อยยัง
ใกล้จะเปื่อยแล้วล่ะ ปลาสดๆ
แม่ แม่ เอาไปให้กัน อันนี้สุกแล้วของหนู จะเอาไว้แกงของไม่ได้ของเลย
มากินข้าวนำกันเด้อสู่ผู้ทุกคนเนาะ พี่น้องป้องปาย แซ่บๆ นำกัน